สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้สมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่น ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ในชุด สามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ในการซื้อสลากหวยฮานอยครับ ทำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก เก้าศูนย์แปดเก้า นะครับ เก้าศูนย์แปดเก้า สองตัวบน สามตัวบน ศูนย์แปดเก้า สองตัวบน แปดเก้า สองตัวล่าง เก้าสาม ครับผลการออกสลากหวยฮานอยปกติ ทำการออกในเวลา สิบ แปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก เจ็ดห้าสองห้า เลขท้ายสามตัวบน ห้าสองห้า สองตัวบน สองห้า เลขท้ายสองตัวล่าง สองสาม ผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ เลขท้ายสามตัวบน สี่ศูนย์ศูนย์ สองตัวบน ศูนย์ศูนย์ เลขท้ายสองตัวล่าง ศูนย์แปด นี่คือผลการออกสลากหวย ฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันครับจากการนำเลขท้ายสามตัวบนของหวยฮานอยปกติ ซึ่งออก ห้าสองห้า ครับมาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับหลักร้อยครับผมนำเลขห้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้าหลักสิบครับผมนำเลขสองคำนวณหาเลขเด่น ประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวนะครับสี่ตัวคำนวณได้มีสี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์ หลักหน่วยครับผมนำเลขห้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณสี่ตัวนะครับสี่ตัวคำนวณได้มีสี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หวยฮานอยงวดประจำวันที่แปดมิถุนายนครับ มาดูการจับคู่ในชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบสี่ตัวสี่ ห้า เก้า ศูนย์จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวสี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับในชุดสองตัวบนดังนี้ครับสี่วางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้สี่ สี่ สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ ศูนย์ ห้าวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว จะได้ห้า สี่ ห้า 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 เก้า ห้า ศูนย์ เก้าวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า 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 ศูนย์ ศูนย์วางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์รวมทั้งหมดในชุดสองตัวบนสิบหกชุดด้วยกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับในสิบหกชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นครับ ชุดเด่นผมจะตัดจากสิบหกชุดให้สมาชิกดูนะครับมาดูด้านหลักสิบครับ หลักสิบ สี่ตัวสี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับผมดึงเลขสี่ครับดึงเลขสี่ดึงเลขเก้าวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัว สี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์ผมหนึ่งดึงเลขห้าดึงเลขศูนย์ สองตัวนะครับวางหลักหน่วยผมจะนำหลักสิบ สองตัวสี่และเก้าจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวห้ากับศูนย์ครับจะได้ชุดเด่นสองตัวบนจากทั้งหมดชุดเต็มสิบหกชุดจะเหลือชุดเด่นอยู่ที่สี่ชุดครับสี่ชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็มีสี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ครับสี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้าและ เก้า ศูนย์ สี่ชุดครับนี่คือชุดเด่นนะครับชุดสองตัวบนครับส่วนในชุดสามตัวบน มาดูนั่นหลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัวครับสาม สี่ แปด เก้าครับผมดึงเลขแปดตัวเดียวนะครับ ดึงแปดตัวเดียววางหลักร้อยนำมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดสี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์จะได้ชุดสามตัวบน หวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสามตัวบนหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้แปดวางหลักร้อยนำมาจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับจะได้แปด สี่ ห้า แปด สี่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด เก้า ศูนย์ทั้งหมดสี่ชุดครับเป็นเลขชุดสามตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆครับมาลุ้นครับในสี่ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเน้นและชุดรองครับ ชุดเน้นและชุดรองในชุดสามตัวบนหวยฮานอยทั้งหมดสี่ชุดครับชุดเน้นผมเน้นไปที่ สี่ แปด ศูนย์นะครับแปด สี่ ศูนย์ครับไปที่แปด สี่ ศูนย์ครับส่วนชุดรองไปที่ แป ดสี่ห้า ครับรอง แปดสี่ห้า ครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองเลขไทยสามตัวบนของหวยฮานอยครับในชุดสองตัวบนครับเด่นสี่ชุด สี่ห้าสี่ศูนย์ เก้าห้าเก้าศูนย์ ชุดเน้นผมเน้นไปที่สี่ศูนย์ครับเน้นสี่ศูนย์รองสี่ห้าครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองครับ มาลุ้นกันครับชุดเน้นและชุดรองในชุดสองตัวบน สองตัวบนและสองตัวอ่าสองตัวบนและสามตัวบนหวยฮานอยจะมาตามสูตรไหมครับนี่คือเลขเด่นสองตัวสามตัวบนหวยฮานอยครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับ พิเศษปกติและ วี พี ครับสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับมาดูเลขท้าย สองตัวล่างกันต่อครับเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดนะครับงวดวันที่เจ็ดมิถุนายนออกสองสามครับ สองสามครับ ในงวดวันที่แปดมิถุนายนครับหลักสิบนะครับสองตัวล่างผมนำเลขสองคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีหนึ่ง สี่ หก เก้าครับ หนึ่ง สี่ หก เก้าหลักหน่วยครับหลักหน่วยนะครับ มาดูด้านหลักหน่วยกันใหม่ครับ ผิดพลาดนะครับเขียนข้อมูล ฉุนเขียนผิดก็ต้องขออภัยครับมาดูด้านหลักหน่วยใหม่ครับหลักหน่วย เลขท้ายสองตัวล่างครับผมนำเลขสามคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีสอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับนี่คือเลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอย ในหลักสิบสี่ตัวหนึ่ง สี่ หก เก้าครับผมดึงเลขสี่ครับ ดึงเลขสี่ดึงเลขเก้าวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัว สอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้าดึงเลขสองครับดึงเลขเจ็ด สองตัวครับวางหลักหน่วยครับ ผมจะนำหลักสิบ สองตัวสี่และเก้าจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวสองกับเจ็ดจะได้ชุดสองตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุดสองตัวล่างหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมีสี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ดครับสี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สองและเก้า เจ็ดครับในสี่ชุดครับ ในสี่ชุดชุดเด่นเน้นไปที่สี่ เจ็ดนะครับเน้นสี่ เจ็ดชุดรองสี่ สองครับรองสี่ สองครับนี่คือชุดเด่นสองตัวล่างหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี พี ครับสูตรที่ได้คำนวณ เน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับมาสรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับซึ่งเป็นเลขเด่นที่ผมได้คำนวณสรุป จับคู่เด่นในชุดสองตัวนะครับในชุดสองตัว มีชุดสองตัวที่ผมสรุปจับคู่เด่นนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ด ทั้งหมดแปดชุดครับแปดชุดนี้ครับเป็นชุดเด่นสองตัวนะครับมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่าง ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับ มาลุ้นครับจะมาตามสูตรไหมครับในงวดล่าสุดวันที่ วันที่เจ็ดนะครับที่ผมได้นำสูตร สรุปเด่นนะครับชุดสองตัวนะครับในชุดสองตัวทั้งหมดแปดชุดก็มาเป็นตัวกลับกันนะครับเข้าตัวกลับสองห้าของหวยฮานอย ปกติครับรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีผลการออกก็คือ เลขท้ายสามตัวบนห้าสองห้าสองตัวบนสองห้าครับแต่เป็นตัวกลับที่ผมสรุปไว้ก็เป็นห้าสองครับนี่คือข้อมูลงวดวันที่เจ็ดครับ ในงวดวันที่แปดนะครับมาลุ้นครับสี่ชุดนะครับ ในแปดชุดครับ สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ด ในแปดชุดนี้จะมาได้ จะมาสองตัวบนล่างหรือไม่ครับทั้งสามฮานอยหรือไม่ต้องลุ้นกันนะครับ ในชุดเน้นสามตัวบนครับสามตัวบนเน้นไปที่แปดสี่ศูนย์ครับสามตัวบนเน้นแปดสี่ศูนย์ สองตัวบนเน้นสี่ศูนย์ สองตัวล่างเน้นสี่เจ็ดครับนี่คือชุดเน้นครับชุดรองครับสามตัวบนรองที่แปดสี่ห้าครับสามตัวรองแปดสี่ห้า สองตัวบนรองสี่ห้า สองตัวล่างรองสี่สองครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองครับส่วนเลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นเลขสี่วิ่งล่างเน้นเลขสี่ครับนี่คือเลขเด่นนะครับในชุดเน้นชุดรองในชุดสองตัวบนสองตัวล่างมีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า สี่อ่า สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่ห้า สี่สองรวมทั้งเลขวิ่งสี่สี่นะครับเป็นเลขเด่นที่สุดหวยฮานอยในงวดวันที่ แปดมิถุนายนครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขที่ได้นำลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางนี้ เป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับจะมาตามสูตรที่ได้คำนวณเลยไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่แปดมิถุนายนครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสาม ฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าลงคลิปให้สมาชิก ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอย ทั้งสามฮานอยฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ